ครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะครับก็ได้เอา วิดีโอ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมบางโปรแกรมมาให้นะครับ มาเอาวิธีการ มาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มา ทำความรู้จักกับโปรแกรม ที่ชื่อว่า โปรโชโก นะครับจะเป็นในลักษณะ นี้นะครับ ชื่อว่า โปรโชโก นะครับ เราก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเลยนะครับ รอสักพักนึงครับผม ตอนนี้นะครับโปรแกรมนี้เนี่ยลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็คือ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องลิขสิทธิ์นะครับก็คือได้ลิขสิทธิ์ได้ลิขสิทธิ์ของแท้มานะครับ ก็ เราจะ บอกวิธีการนะครับการทำ สไลด์โชว์ทำวิดีโอเอาเสียงเข้าอย่างไงแล้วก็ create ออกมาหรือเอา create output ออกมาเป็นวิดีโออย่างไรนะครับเดี๋ยวก็ติดตามชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับตรงนี้นะครับ เมนูใน โปรโชโก นะครับจะไม่รองรับภาษาไทยนะครับ สังเกตว่าไฟล์แต่ละไฟล์นะครับ ถ้าถ้าไฟล์ไหนนะฮะโฟลเดอร์ไหนเนี่ยเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่อ่านเป็นภาษาไทยมันจะอ่านเป็นภาษาแบบ งองแงงอะไรเงี้ยครับแต่ตรงนี้เราไม่เอานะครับคือเราไม่ใช้แล้ว ใน ในเมนูนี้นะครับ คือเราต้องเปิดโฟลเดอร์นะครับ เราต้องเปิดโฟลเดอร์เปิดไฟล์ที่ ที่เราเก็บภาพเก็บเพลงไว้นะครับเปิดหน้าต่างออกมานะครับ ตรงนี้ผมจะเอาภาพพวกนี้ดีกว่านะครับ ก็ย่อไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเพลงนะครับ มาอีกทีนึงเพลงนะครับเราจะเพลงอะไรใส่ไป ใส่ไปใน สไลด์โชว์ใน โปรเจกต์ แล้วก็เปิดหน้าต่างออกมาอีกทีนะครับ นะครับ ผมเปิดมาแล้วนะครับ คราวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราเริ่ม มาโดยเราเริ่ม ในการใส่ภาพกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะใส่ภาพ ภาพหนึ่งละภาพไปต่อนะครับ ลากใส่ไปนะครับ หรือถ้าใครมีไฟล์วิดีโอนะครับก็สามารถลากใส่ได้ไปได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะทำให้ดูเป็นคร่าวๆก่อนนะครับพอให้รู้วิธีการนะครับ ผมก็จะใส่ไปสัก ไม่เยอะนะครับไม่ไม่เยอะมากมายนะครับเอาแค่ พอดีพอได้นะครับ นะครับ ใส่ไปนะครับ วันนี้เป็นวิดีโอแบบฉุกเฉินมากนะครับ ใส่ไปนะครับ ก็คือ ก็ได้มีโอกาสมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ทั้งเพื่อนชาว Facebook ชาว YouTube นะครับ นะครับ ในทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ตอนนี้ผมกำลังใส่ภาพไปนะครับ เอาสัก ยี่สิบภาพก็พอเนาะ เอาพอเป็นตัวอย่างก็พอ นะครับ อ่าละยี่สิบนะครับ คราวนี้ผมพอแล้วนะครับ ผมจะไม่ใส่อะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดอ่าไฟล์นะครับ ไปเปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างที่อ่า เป็นโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเอาเพลงใส่เข้าไปนะครับ คือเราเลือกเพลงเนี่ยครับ อ่า อ่าเอางี้ละกัน เอาเพลงนี้ดีกว่าเอาใจมันอ้อนนะครับผมจะชอบไปในลูกทุ่งนิดนึงนะครับ ผมจะ ใส่เพลงนี้เข้าไปนะครับ เอาแค่เพลงเดียวก็พอนะครับ ก็ให้รู้ว่า ให้รู้ว่ามีวิธีการอย่างไร ถ้าเกิดว่าของใครนะครับ ภาพเยอะนะครับ จะใส่หลายๆเพลงก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่ว่าภาพมีแค่ ยี่สิบ ภาพ แต่ว่าเพลงเนี่ยจะเกินไปนะครับ มันจะเกิน เพราะฉะนั้นแค่ ยี่สิบ สไลด์เนี่ย สไลด์ละ สาม วินาทีนะครับ มันจะเล่นได้ไม่หมดเพลงนะครับ ผมจะ ตั้ง ให้เราคลิกนะครับ ที่ภาพนะครับ แล้วกด คอนโทรล เอ ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วให้ไปคลิกที่ตัวเลขตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราใส่จำนวนวินาทีเข้าไป ผมจะใส่สักภาพละ ยี่สิบ ยี่สิบ วินะครับ โอเค ยี่สิบ วินี่ ภาพเยอะ ใช้เวลาเยอะกว่าเพลงนะครับ ลดลงมาให้เหลือ สิบห้า สิบห้า นี่ก็ยังนะครับ เหลือสัก สิบสาม สิบสาม ก็ยัง สิบสอง แล้วครับ สองคูณวิอ่ะ สิบเอ็ด แล้วกัน โอเค โอ้ สิบเอ็ด เกิน เอา สิบสอง ดีกว่า นะครับ ก็พอดีนะครับ ก็จะจบเพลงพอดีนะครับตรงนี้ เสร็จแล้ว อ่า สังเกตว่าลูกเล่นนะครับ อ่า เวลาเราจะนำเสนอเนี่ยครับ จะให้เขาเปลี่ยนภาพอย่างไรนะครับ ผมจะเลือกเข้าไปในนี้นะครับ ให้เขาแรนดอมดีกว่า ให้เขา อ่า แรนดอมสไลด์ ให้เขา random เดือไม่ไม่ไม่ ให้เขาอ่า เอฟเฟกต์ ขอเอฟเฟกต์ อืมเดี๋ยวนะครับ ผมก็เพิ่งจะ โอเค ตรงนี้คือ random แล้วนะครับ random แล้วก็คือการนำเสนอเนี่ย คือการให้เขาเปลี่ยนภาพนะครับเขาจะเปลี่ยนอย่างไร ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ ยี่สิบสไลด์ ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้ผมก็จะลองทดลอง play ดูนะครับ อ่านี้ผม หนึ่งนิดหน่อย นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ มันก็จะขึ้นมาพร้อมเพลงนะครับ พร้อมภาพนะครับ ภาพละ ภาพละยี่สิบวิเออภาพละสิบสองวินาทีนะครับ นะครับ มันก็จะอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าถ้าเพลงที่เราใส่เข้าไปเนี่ยถ้าเกิดเราตอนนี้ผมอัดวิดีโออยู่เนี่ยมันก็จะไม่ชัดนะครับ จะฟังแบบไม่ชัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมฟังเพลงอยู่ตอนนี้นะครับ มันเพราะมากเลยนะครับเพลงนี้ นะครับผมเล่นให้ดูพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำไป อ่า create output วิดีโอกันนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อนโอเคแล้วขยายใหญ่เลย นะครับ แล้วก็ เอาไปที่คลิกที่ไปคลิกที่อืม อ่านี่แล้วกันครับ create output นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกไปนี่ เอาไว้ใครสนใจฟังก์ชันไหนอะไรอย่างไร ถ้า สอบถามมาได้นะครับทาง YouTube แสดงความคิดเห็นได้ครับทาง YouTube นะครับ หรือว่าอะไรก็ตาม ว่าอยากรู้อยากรู้ว่าเอฟเฟกต์ส่วนไหนเป็นยังไงอะไรยังไงก็ผมจะนำเสนอครั้งต่อไปนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะ นำเสนอแค่การใส่ภาพใส่เพลงใส่เสียงนะครับ แล้วก็ การ create output ออกมาก่อนนะครับ ก็สำหรับมือสมัครเล่นนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อ่ามันจะมีหลายอย่างนะครับจะมี ดี วี ดี นะครับ Blu-ray Blu-ray นะครับ เอช ดี นะครับ YouTube เอช ดี อ่าวิดีโออะไรเนี่ย เอช ดี นะครับ Facebook แล้วแต่เราจะ create ออกไปเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะ ผมจะเอาไปตรงนี้วิดีโอไฟล์นะครับ คลิกไปที่วิดีโอไฟล์แล้ว แล้วก็ไปเลือกฟังก์ชันนะครับ ให้เป็น วิดีโอ ซี ดี นะครับ เอช ดี นี่จะนานมากเลยเวลา create นะครับ ดี วี ดี ก็เหมือนกัน แนะนำให้เป็นอ่าวิดีโอ ซี ดี นะครับ แล้วเลือกให้เป็น วี ซี ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ย ครั้งแรกจะขึ้นมาแค่ เอส วี ซี ดี นะครับ ให้เลือกเป็น วี ซี ดี นะครับ จะง่ายกว่า ส่วนตัวนี้ตั้งค่าตามเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ จากอาจจะเป็น ถ้าเราจะให้มันปรับขนาดขนาดภาพให้เป็นเท่ากับทีวีนะครับ สี่ จุดสี่ ต่อ สาม นะ สี่ส่วนสาม ของทีวีนะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นอ่า หกส่วนเก้า wide screen สำหรับเล่นในหน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับ หน้าจอ wide screen หน้าจอ L แอล อี ดี นะครับนะครับ ผมก็จะ create แล้วนะครับ ก็กด create ไป ก็เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์เลยนะครับ ก็จะ ผมจะบันทึกไว้ในโปรเจกต์เนาะเลือกไฟล์เลย แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนชื่อว่า ทดสอบนะครับ ทดสอบ โอเคครับผม ทดสอบวิดีโอ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเซฟไปเลยนะครับ แล้วก็ เขาก็จะเริ่ม create ออกไปนะครับ เพลง เพลงแค่หนึ่งเพลง แล้วก็ภาพแค่หนึ่งภาพนะครับ ก็จะเร็วนะครับ คือผมจะทำให้แบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่า ถ้านานนะครับ มันก็จะ มันก็จะนานเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ create ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว นะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็บอกวิธีแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมไม่เซฟนะครับ ก็คือผมจะไม่เซฟละ เพราะว่าผมไม่อยากเก็บไฟล์ไว้ แค่ทดลองเฉยๆ แล้วก็กดว่า don't save นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเซฟก็เซฟได้นะครับ คือโปรแกรมนี้เนี่ยครับ ก็คือทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ อันนี้ผมจะเข้าไปเปิดไฟล์ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไฟล์นี้ นี่ไงครับ ทดสอบวิดีโอนะฮะ นะครับ พร้อมภาพพร้อมเสียงนะครับ แล้วผมก็จะขยายใหญ่ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราตั้งค่าแบบ wide screen นะครับ ในหน้าจอโน้ตบุ๊กจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ลองให้ดูนะ โอเคนะครับ ส่วนใครสนใจอะไรอย่างแบบไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ทาง YouTube นะครับ ก็คือ หรือว่าใครมีโปรแกรมแล้วก็จะศึกษาดูไปอีกต่างหากก็ได้นะครับ วันนี้ก็คือบอกวิธีไปก่อนนะครับ ส่วนวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ต่อ ท่านผู้ชมได้มากมากมากหรือน้อย ไม่มากก็น้อยอะไรอย่างไรก็ ก็คือขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย กดไลค์นะครับ กดแสดงความคิดเห็นได้นะครับ เพื่อให้กำลังใจผู้ทำด้วยนะครับ วันนี้ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขออาจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ